กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้นี่การรอคอยก็ยังเงียบเงียบแบบผิดปกตินะ <laughs> ไม่ได้เงียบธรรมดาก็คือข่าวฝั่งไหนก็ไม่แพร่งพรายมาว่า เอ่อเป็นอย่างไรส่วนการที่บอกว่ามีกำลังตรึงกันหรือมีกำลังที่เขา เขา เสริมกำลังเข้ามานี่ส่วนมากเราเอาแน่นอนไม่ได้นะกับกับ โลกโซเชียลเนี่ยบางทีภาพนี่ไม่รู้ภาพไหนเป็นภาพไหน นะก็จับมาใส่กันเหมือนภาพที่เขาไปถ่ายใน รัฐว้าบางอันที่ไม่มีคนอยู่นะเขาถ่ายมานานแล้วตอนนั้น เพราะว่าส่วนมากมันก็อาจจะเหมือนเมืองลาวก็ได้นะ <laughs> ที่ลาวเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือทำงานต่างประเทศหรือบางครั้งตัวว้าเองเขาก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาไปทำการค้าในในเมืองนะครับในหมู่บ้านก็เลยเป็นแบบนั้นแล้วก็มีบางส่วนที่ไปเป็นทหาร พวกเราก็อย่าไป หลงเชื่อ เอ่อมากมายนะแต่ละช่องเอามาดิผมก็โทษผมเคยดูแล้ววิดีโอแบบนั้น แต่ทีนี้เรามาดูตัวนี้เอาเป็นที่เป็นหลักเลยดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรเอาที่เหตุเอาที่เหตุผลมีหลายคนที่พูดเรื่องเหตุผลว่าทำไมว้าต้องมารบกับไทยอันนี้นี่ ผมว่าเป็นจินตนาการที่ มันเป็นจินตนาการที่ขาดเหตุผลนะในความคิดผมการที่ว้าว้าจะมารบกับไทยเนี่ย มันเป็นเพื่ออะไรเขาถึงจะรบอ่ะเขาจะรบเอาประเทศไทย หรือเปล่า ที่เราคุยกันหลายครั้งก็คือเขาต้องการให้ได้พื้นที่ที่ชัดเจน ชัดเจนเพื่อที่จะ สถาปนารัฐว้า เพียงแต่ว่าการ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันกับพม่านี่แบบไหนนี่ เราก็ได้ได้แต่คาดเดานะแต่ถามว่าพม่ากับว้านี่โอเคกันไหม เราจะเห็นว่า สามสี่ วันก่อนนี่ ผู้บัญชาการ กองกำลังสามเหลี่ยมนี่ก็ลงมาที่ กองกำลังรัฐว้าอยู่ถ้าเขา ถ้าเขาทะเลาะกันเขาไม่ลงมาเยี่ยมกันนะครับ ถามว่าอาจจะเป็นกับความตึงเครียดตัวที่สิบแปดนี่ไหมก็ น่าจะใช่เพียงแต่ว่าแปลกตรงที่เขาไม่พูดกับเรา คือเขาไม่เจรจากับเรา ดูพฤติการของพม่าแล้วเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้สนใจไทยนะ คำว่าไม่สนใจนี่ก็คือไม่ให้ค่าดีกว่าพูดภาษาง่ายๆเหมือนกับ เรื่องเรือ เรื่องเรือรบยิงเรือประมงและจับคนไปเนี่ย ถ้าใส่ใจกันก็คุณจะพูดคุยให้เข้าใจ เอ่อถ้า ถ้ามีอะไรก็ให้ให้มีเหตุผลเช่นจะปล่อยหรือไม่ปล่อยทำไมทำแบบนั้นถ้าบอกว่าลุกล้ำแล้วเขาก็เลยยิงเนี่ยปกติเรือประมงไม่มีอาวุธจะไปยิงเขาทำไมมันก็ต้องมันถึงดูแล้วเขาไม่ให้ฆ่าเรา ทีนี้ตัวนี้เหมือนกันเรื่องการพิพาทชายแดนเนี่ย เขาไม่ฆ่าเรา เขาก็จะพูดแต่กับลูกน้องเขาถามว่าเป็นไงก็ว้าเป็นลูกน้องเขาครับ เป็นรัฐที่กำลังจะขอ อย่างใดอย่างหนึ่งจากพม่าซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปหลายครั้งแล้วว่าจะขอเส้นทางผ่าลงมาก็คืออาจจะขอเชียงตุงนั่นแหละ เพราะว่าภาคตะวันออกนี่เมืองหลวงก็คือว้าตะวันออกคือเชียงตุงเป็นเมืองหลวง เมื่อ เมื่อตัดมาอย่างนั้นอย่างน้อยก็กินพื้นที่ของเชียงตุงไป ส่วนหนึ่งนอกนั้นก็ ข้างแม่น้ำสารวินไปทางทิศตะวันตกก็ค่อยว่ากันใหม่ซึ่ง อาจจะมีอยู่ฝั่งนู้นนี่สองเมืองนะที่เมืองใหญ่ๆก็คือลาเซียวแล้วก็ ตองจีนะ อันนี้เนี่ย มันเป็นความคิดผมผมผมเดาเอาว่าเขาจะแลกเปลี่ยนกันแต่ถามว่าเขาเป็น คนที่เหมือนกับลูกน้องเหมือนผมว่าไหมนี่ ใช่ถ้าบอกว่ามาสองวันก่อนนี่มาให้กำลังใจก็ไม่ผิดนะหลายคนก็มาอีกจับมือร่วมมือกันแน่นอนครับ ลูกพี่มาก็ต้องชักธงพม่า มีการเดินสวนสนาม เพื่อต้อนรับนี่มันก็ต้องมีทั้งธงว้ากับธงพม่า อันนี้ไม่รู้หรอกนี่นี่คือการ ชักธงเพื่อให้พม่าเขาช่วย ความจริงการช่วยของพม่าน่ะเขาก็มีเหตุตามกฎหมายอยู่แล้ว ก็คือเมื่อใดที่ล้ำเขตแดนพม่าพม่าย่อมมีสิทธิ์ป้องกันอธิปไตยของเขานะเหมือนเหมือนกันกับไทยครับ ถ้าว้านี่ถอยไปแล้วยิงข้ามมาฝั่งไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปกำจัดภัยตัวนั้นก็คือไปยิงฐานที่เขายิงมาฝั่งไทยนั้นได้แม้จะลุกล้ำเข้าไปในเขตพม่าก็ตาม เหมือนกันก็คือกรณีที่เรายิงเพื่อที่จะให้เขาถอย นะถ้ายิงบนเส้นนี่ก็ยังยังพอคุยกันได้นะถ้ายิงเลยเข้าไปคือตามยิงฐานที่เขายิงเราเนี่ย มันก็จะเป็นการรุกพม่า ตอนนี้ก็ต้องมีการ มีทฤษฎีสองลุมหนึ่งขึ้นมานะมันเป็นการ ชอบด้วยกฎหมายที่เขาจะป้องกัน ราชอาณาจักรของเขา แต่เราวันนี้นี่เราจะมาพูดกันคือสิ่งที่เขาเห็นแก่ตัวนะพูดง่ายๆก็คือ ว้าในฐานะเป็น มือเป็นเท้าของพม่านี่แหละเห็นแก่ตัวตัวพม่าเองแทนที่จะ ตักเตือนบอกเด็กๆของตัวเองให้ถอยเข้าไปก็ไม่ได้ไม่บอกนะ ถ้าอย่างนี้ถามว่าไทย จะมี คือไทยจะอยู่อย่างไรนะ เราเอานี้ก่อนเราดูดูรูปนี้กัน เราจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ย เนี่ยรูปนี้ นะ เป็นรูปที่ ฐานเขาตั้งฐานนี่ส่วนมากเราดูเลยนะ ฐานนี้จะตั้งบน เส้นเขตแดนตลอดเลยเพราะเขตแดนนี่เป็นแนวภูเขานะ ก็จะเป็นแนวภูเขา ตามสันเขาที่เราแบ่งกันนะ ฐานต่างๆก็จะตั้ง บนสันเขาแต่บางครั้งนี่ อย่าว่าแต่สันเขาเลยก็คือ ข้ามมา ข้ามมาในไทยก็มีเหมือนเนี่ย เหมือนเนี่ยอีกรูปหนึ่งนะรูปนี้คือ ฐานที่หนองหลวงนะ ฐานทัพรัฐว้าที่หนองหลวง บางฐานนี่อยู่ลึกเข้ามาในเขตไทยแปด ร้อยเมตรนี่ไม่ใช่ตัวที่เราเห็นใหญ่ๆนี่นะเป็นตัวเล็กที่เป็นจุดขาวนะนี่คือคือเข้ามาในฝั่งไทย แต่ตัวใหญ่เองนะ ก็เข้ามาในฝั่งไทยจำนวนหนึ่งก็คือเขาจะ เขาจะทำสันปันน้ำนะเขาบอกว่าทั้งนี้จากการตรวจสอบพิกัด ฐานปฏิบัติการของกองทัพสหรัฐว้าแปดฐานปฏิบัติการ ซึ่งอยู่บนดอยหัวม้าและหนองหลวง บริเวณอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยตั้งอยู่บนสันเขาคล่อมสันปันน้ำโดยฐานบางแห่ง เช่นที่หนองหลวงมีการดัดแปลงภูมิประเทศซึ่ง เป็นภูเขาสูงเพื่อ ตั้งฐานปฏิบัติการขุดสนามเพาะและตั้งบังเกอร์ อันนี้นี่อ่ะ เราคิดอย่างนี้ ถ้าเราสร้างบ้านนี่ เราจะไปสร้างบ้านคร่อมโฉนดเราได้ไหม หลักโฉนดอีกบางทีเขายังไม่ฝัง โฉนดข้ามหลักไปเลยเขาจะให้ฝังตรงกับหลัก คือถ้าเราฝังมาฝั่งเราเราก็จะเสียไปคือเรามีหลักแดนอยู่แล้วเราจะฝังโฉนดต้องฝังตรงกันกับหลักนะครับ นี่เหมือนกัน ความจริงชายแดนต่างๆเนี่ย เขาจะไม่ ทำ ทำที่อยู่อาศัยหรือฐานทัพนี่ติด คว่ำคล่อมชายแดนนะคล่อมเขตชายแดน ตัวนี้นี่สันปันน้ำเป็นชายแดน เวลาเราจะทำสันปันน้ำก็ต้องมี ที่มัน น้ำไหลออกคนละฝั่งมันต้องมีจุดสูงสุดของมันอยู่แต่ทำยังไงอ่ะจุดสูงสุดแหลมเปียบงั้นไม่จะสร้างอะไรได้เขาก็ต้องทำให้มันเป็นที่ราบแน่นอนฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็ต้องอยู่ในฝั่งคนอื่นด้วยในการทำที่ราบใหญ่ใส่ เราจะเห็นหลายดอยเลยที่เป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราดูนะผมก็ได้ดูของหลายช่องที่เขาถ่ายตามแนวตะเข็บตลอดเลยว่าจะทำเส้นทางเดิน บนตะเข็บมาเลยนะครับคำว่าเดินเนี่ย มันขนาด ขนาดรอยขาวเต็มไปหมดแบบนั้นคือ เส้นใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นทาง ทางที่รถยนต์เดินบนภูเขาก็อาจจะมีการ ไถให้มันวิ่งได้นะประมาณนั้น เอ่ออาจจะไม่ถึงกับขนาดขนาดรถที่ ใหญ่โตมโหฬารเป็นรถบรรทุก ก็ได้อาจจะเป็นรถแต๊กๆหรืออะไรก็ได้ <laughs> คนมีเห็นเยอะนะที่ทหารว้าแดงนี่นั่งเต็มรถแต๊กๆเลยผมไม่ได้เอามาให้ดูนะดูจากช่องอะไร มอเตอร์ไซค์อินดี้เหรอโอ้โห ขนกันแบบ มากมายเลยแบบนั้น อันนี้นี่ มันทำให้เห็นว่าเขาเป็นคนชอบเอาเปรียบ ใครก็ตามที่ถูกเอาเปรียบการที่ แก้ปัญหาเรื่องคนเอาเปรียบนี่มันเป็นสัญชาตญาณธรรมดานะ คือใครจะให้มานั่งบนหัวเรารอบนี้นี่ถ้าไม่ถอยออกก็ต้องก็ต้องผลักดันเพราะอะไรคุณมา ตั้งได้ยังไงบนเขตพอดี ถ้าคุณไม่ถอยมากคุณก็ต้องถอยไปให้เลยเขต สันปันน้ำนะก็ประมาณนั้นก็ได้แต่คุณก็จะบอกว่าเอ้าผมมาทำ หลังสันปันน้ำมาอยู่ในส่วนของผมผมจะไม่มองเห็นข้างหน้าไหมเนี่ยเราจะเห็นหลายรูปเลยนะที่มีรูปแล้วก็ก็คือที่เขาอยู่บนสันสูงใช่ไหมมองลงมาฝั่งเราก็คือหมู่บ้าน หมู่บ้านซึ่งมีโรงโรงเรียนเลยนะเนี่ย แทนที่ เขาจะถอยคือเส้นสันปันน้ำนี่เป็นที่สูงที่สุดของภูเขาเนี่ย มันไม่น่าจะมามาอยู่บริเวณนี้ได้มันต้องอยู่คือคนละ ถ้าอยู่จะอยู่สูงก็ต้องอยู่คนละเทือกเขาก็คือ ภูเขามันก็มีหลายลูกอยู่แล้วก็ต้องอยู่อยู่คนละลูก แต่ดูแล้วนี่นอกจากสันเขาเหล่านี้จะตั้งเป็นเหมือนฐานทัพแต่ก็เหมือน เหมือนบางอันนี่ก็เหมือนที่ผลิตยา ผิดผลิตของผิดกฎหมายแล้วมีทางรถลงมาฝั่งเราด้วย เนี่ย ถ้ารอบนี้นะถ้าผลักดันออกเสร็จเนี่ย เราจะเอาเหมือนที่อำเภอ สังขละบุรีก็ได้ <laughs> คือคืออยู่ติดกับแพงทั้งสองฝั่งเลยนะเออเหมือนเมืองอะไรนะวันนั้นเนี่ยผมพาไปดูนะเมือง เออจำไม่ได้ละอีกละ <laughs> ก็คือ มันอยู่คนละฝั่งเลยนะคือเขาออกจากหน้าต่างนี่เขาโดดข้ามกำแพงมาเลยมาฝั่งเราเลยนะ อันนั้นอันนั้น ก็ได้ มันเป็นแบบนั้นก็ได้แต่เรานี่จะบอกว่า ถ้าบอกว่า ไม่รู้เส้นแบ่งเขตเขาเส้นแบ่งเขตตามสันปันน้ำมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลยนั้นมานี่เลยภูเขาตรงนั้นมาก็จะมีหมู่บ้านของเราเลย จนกว่าข้างหลังเราจะมีภูเขาอีกจะบอกว่าเส้นปันน้ำเนี่ยเป็นภูเขาด้านหลังหมู่บ้านเรามันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ที่นี่แน่เขารู้อยู่แล้วว่าสันนั่นแหละเป็นสัน ที่แบ่งกันแต่เขาเนี่ย มาทำแบบนั้นก็คือคล่อมอยู่บนเส้น สถานการณ์แบบนี้นี่ไม่ได้เราต้องผลักดันออกไป พอผลักดันออกไปแล้วคุณจะอยากอยู่ใช่ไหมถ้าคุณอยากอยู่เราก็ต้องไปตั้งฐานเหมือนกัน อยู่คนละฝั่งอ่าเส้นเขตก็จะใส่ลวดหนามไปเลยคุณก็อยู่ฝั่งนู้นผมก็อยู่ฝั่งนี้ คุณจะผลิตยาแล้วโยนข้ามมาให้เรากินบ้างก็ได้เอ้ยที่พูดเล่นนะ พูดเล่นก็คือต้องทำแบบนี้แปลกใจที่ตลอดแนวเลยเนี่ยที่เขาถ่ายให้ดูนี่มีแต่ฐานของเขาแปดเก้าฐานนี่บนเส้นตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมไทยถึงชะล่าใจ ไม่ ไม่เข้าไปอยู่บน ที่ใกล้กว่าถ้าบอกว่าไปอยู่เขาอยู่ข้างบนแล้วเราไปใกล้กว่าก็คือไปอยู่ข้างล่างเขาพอดีเลยเขาโยนระเบิดลงมาใส่หัว ก็อาจจะเป็นไปได้ วันนี้นี่มันต้องเคลียร์แล้วแหละว่าเออเส้นมันอยู่ตรงนี้นะ เออเส้นที่เราแบ่งกันอยู่ตรงนี้คุณถอยไปนิดนึงได้ไหม ถ้าคุณ ไม่อยากย้ายไปเราก็ไม่ว่าอะไร ถอยย้ายไปแค่ว่า เลยเส้น เส้นอย่าคล่อมเส้นก็พอส่วนผมก็จะเอาหน่วยทหารไปตั้งเหมือนกันฝั่งผมเออได้ไหมแบบนี้น่าจะดีนะ แต่ถ้าเหมือนที่เราว่าถ้าคุยกันไม่ได้มันก็จำเป็นต้อง แก้ปัญหาครับเขานั่งอยู่บนหัวเราแบบนี้ตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ส่วนว่าเขาจะเล่ห์เหลี่ยมขนาดไหนแล้วก็แสดงออกให้เราเห็นมากมายขนาดไหนโดยที่คนของมึงกูยังจับไว้นะ เออยังไม่ได้กลับบ้านนะอีกเรือลำหนึ่งอ่ะ อย่างนี้ยังไม่ปล่อยแล้ววันที่สิบแปดเจรจากันยังไง เออถ้าไปบอกว่าให้อยู่อย่างนั้นนี่ ไม่มีอะไรแก้ตัวเลยนะผมบอกเลยไม่มีอะไรแก้ตัวเพราะว่า สันปันน้ำแบบนี้แล้วคุณจะเอาคืนได้อย่างไง คุณจะไปอยู่ใต้สันปันน้ำเหรอเอาคุณอยู่ตรงนี้ผมก็มาอยู่เหมือนกันแต่ทำยังไงอ่ะของคุณอยู่บนข้างบนหัวผมอ่ะ มีวิธีเดียวก็คือขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน เออคุณตั้งตรงนั้นผมก็ตั้งตรงนี้อยู่คนละฝ่ายเลยก็ทำเส้น เอ่อทำลวดหนามเลย เหมือนกับเขตช่องเม็กเราเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ มันถึงจะเป็นไปได้แล้วอย่างนั้นมันก็จะได้อยู่ปกติสุขถ้าดูตามรูปแผนที่หลายที่เลยเหมือนกับเขานี่ ก็คือนั่งมองดูเรา มองลงมาเห็นหมู่บ้านเราเห็นโรงเรียนเห็นวัดเอ้ยวันนี้ถ้าส่องกล้องหน่อยก็จะเห็นว่ามีเจ้าที่มาไหมอันนี้ไม่ใช่ฐานทัพเรา เราทำไมไม่มีเงินสร้างฐานทัพเหรอทำไมว้าแดงมีสร้างเจ็ดแปดฐานเรียงภูเขาดูดูในแผนที่มาจะใกล้กัน แต่ทุกภูเลยที่เขาทำแล้วเราทำไมไปอยู่ไหนฐานเราหรือไป ไปตั้งเฉพาะดอยอะไรที่เขาไปดูวันนั้น เออดอยนกแลน้องแลอะไรของเขาน่ะอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเหรอนั่นเหรอเป็นการเฝ้าพรมแดน แล้วพรมแดนที่อื่นที่คนมาตั้ง ถนนก็ลงมาหมู่บ้านเราเต็มไปหมดนี่นี่คืออะไร เราไม่ดูแลเหรอเขามาส่งยาบ้าเขาวิ่งผ่านบ้านเรา เจ้าตำรวจไปไว้ในหมู่บ้านแล้วทำไมไม่ตั้งศาลฐานทัพ งงนะผมเองก็งง รอบนี้นี่ขอให้เคลียร์กันแล้วกันนะยังไงจะรบไม่รบ ไม่รู้แต่ให้อยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ มันเป็นน่าจะเป็น ฟางเส้นสุดท้ายแล้วที่เราจะจัดการนะครับโอเควันนี้นี่พวกเราก็ ผมดูไม่ค่อยเป็นผมดูจากช่องอื่นเขามานะครับก็คือเราไม่สามารถเข้าไปดูใน Google อะไร ที่วิ่งวิ่งดูลากเหมือนหลายๆช่องที่เขาทำเราก็ ใครทำเป็นก็ไปดูนะเราจะเห็นว่าเรานี่เสียเปรียบตลอดเพราะเขาก็ตั้งคล่อมตลอด ตลอดแนวเลยมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ